ฉันต้องได้เงินเดือนเดือนนี้ เงินเดือนฉันไม่ควรล่าช้า ธุรการเงินเดือน 9,000 สอนสัปดาห์ละ 30 ชั่วโมง บวกวันเสาร์อีกเป็น 35 ชั่วโมง ถ้าฉันไม่มีเงินซื้อข้าวกิน เด็กจะให้เรียนกับที่ไหนบอกให้กินเขาก็เกลือเกลือก็ได้ซื้อเขาก็ได้ซื้อ มีบางที่ได้ 5,000 นะคะ เงินเดือน 5,000 น่ะอยู่กันได้ยังไง หมอนอิงยังต้องทำงานพวกเนี้ย งานธุรการอะงานเอกสารพวกเนี้ยมันจะไม่มีปัญหาเลยถ้าเงินเดือนออกหมอนอิงสามารถ manage ตัวเองในชีวิต 9,000 ได้ มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น ไม่พอก็ขอแม่เหมือนที่คนอื่นเขาทำ
ตอนนั้นมันเป็นไลฟ์สดคือมันก็พูดไปเรื่อย ด้วยความว่า TikTok อะค่ะมันจะลงชั่วโมงหนึ่งไม่ได้ แล้วว่าตอนนั้นเนี่ยมันด้วยความโมโหของหนูที่มีคนมาว่าหนูว่าที่มาทำงานแค่เพราะเงินเดือนเหรอ จริงๆหนูไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเดือนนะคะ คือเงินเดือนไม่ออกโรงเรียนก็ support อยู่แล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็คือเป็นข้าราชการครูท่านก็คือดูแลหนูได้ ตอนนี้ท่านยังไม่เกษียณ แล้วก็คือคนที่เขาถามหนูเขาแบบคิดอะไรอยู่ <laughs> เขาคิดอะไรอยู่เขาไม่รู้เหรอว่าคุณครูเขาทำอะไรบ้าง คุณครูเขาต้องใช้เงินซื้อปัจจัยสี่คลิปมันสั้น คนก็เลยจะเข้าใจว่าหนูอ่ะออกมาโวยวายที่ว่าหนูว่าไม่ได้เงินสักทีเมื่อไหร่เงินหนูจะเข้าหนูไม่ได้พูดอย่างนั้นนะคะ หนูก็คุยกับเพื่อนที่ทำงานนี่แหละค่ะว่าแกเงินเดือนเขายังไม่เข้าอ่ะทำไมวะแค่นี้เฉยๆซึ่งรู้อยู่แล้วว่า กว่ามันจะลงมามันมีขั้นมีตอนของมัน มันต้องถูกจัดสรรลงมา กว่าจะมาถึงโรงเรียน เอ้ย กว่าจะมาถึงเขต กว่าจะโอนเงินเข้าบัญชีหนูได้เนี่ย มันมีขั้นมีตอนตามระเบียบ1 2 3จนถึงข้อสุดท้าย แล้วก็มีคนเข้ามาถาม ได้เงินแค่นี้เหรอ ไม่พอแล้วจะมันได้น้อยมากเลยนะ จริงๆ ตรงอัตราเงินเดือนเนี่ยค่ะ เราทราบตั้งแต่เราสมัครแล้ว แสดงว่าเรายอมรับที่จะอยู่กับเงินเดือนเท่านี้ ที่เราอยู่ได้
จ้ะ
มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าหนูได้เงินน้อยนะ หนูลำบากทำไมไม่เห็นใจหนูเลย มันไม่ใช่อย่างนั้น หนูแค่อยากอธิบายว่า คือพวกเราทำงานเนี่ย พวกเราก็ใช้เงินในการกินการใช้
อืม
เราไม่ได้เห็นแก่เงิน แต่เราก็อยากได้เงินเดือนมาดูแลตัวเองเพื่อที่จะมีชีวิตต่อไป คือมันใช้คำว่ารักในงานแต่แบบไม่ใช้เงินไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
แสดงว่าหนูเข้าใจอยู่
หนูเข้าใจ
แต่วันนั้นที่หงุดหงิดนี่ก็
หงุดหงิดก็คือเขาถามหนูว่าทำแค่เพื่อเงินเหรอ
หงุดหงิด
โอ้โห ถ้าว่าหนูหน้าเงินนะ ถ้าหนูอยากรวยนะ หนูจบม.6 ออกไปหางานทำเลยจะไม่ดีกว่าเหรอ ทำไมหนูต้องเรียนหนังสือ ทำไมหนูต้องมาสอบแข่งขัน หนูเอาเวลาที่หนูจะไปสอบแข่งขันกับคนอื่นเนี่ยไปทำงานหาเงินจะไม่ดีกว่าเหรอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยโต้กัน จริงๆตอนนั้นมันด้วยอารมณ์ด้วย หนูไม่ได้เรียบเรียงก่อนว่าหนูควรอธิบายให้เขาฟังยังไง หนูไม่ได้ยับยั้งอารมณ์ตัวเองด้วยนะตอนนั้นใช่
เออ
มันเป็นความผิดของหนูที่หนูใช้อารมณ์ ก็จะมีคนเป็นห่วงว่าถ้าอารมณ์ร้อนแบบนี้ สอนเด็กนี่คงแย่แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นห่วงเด็กกับเด็กหนูก็ไม่ได้โมโหอย่างนี้นะคะ กับเด็กเขาก็น่ารักเด็กที่นี่น่ารักค่ะ จะมีพี่ๆอัตราจ้างเขาก็มาคอมเมนต์ว่าได้ 6,000 ก็ถาม พี่อยู่กันยังไงคะเพราะว่า ข้าวยากหมากแพงก็เป็นห่วงมันก็พูดไปเรื่อยค่ะถามคนในไลฟ์ไปเรื่อยก็แค่นั้นเอง แล้วทีนี้ ก็จะมีคนเป็นห่วงว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ผอ.จะไม่โดนเหรอผอ.จะต้องโดนว่าแน่เลยทำไมไม่ไปบอกผอ.เรื่องเงินเดือนไม่เข้าหลายๆคนเขาก็ไม่เข้าใจระบบคือจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนอ่ะเขาเป็นคนสอบคัดเลือกว่าใครจะมาทำตำแหน่งนี้แต่คนจ้างจริงๆเนี่ย คือเขตคือสพฐ.แล้วหนูก็ไม่ได้เพิ่งมาเป็นธุรการเดือน2เดือนหนูก็รู้ว่ามันอ่ะจะเข้าช้าอยู่แล้วช่วงเนี้ยเราอ่ะต้องเตรียมแผนรับมือซึ่งโรงเรียนเนี่ยเตรียมแผนรับมือให้อยู่แล้วก็คือโรงเรียนอ่ะจะให้ยืมตังของโรงเรียนก่อนแต่ว่าที่หนูโมโหคือมีคนมาบอกว่าพวกครูอัตราจ้างเนี่ยทำงานแค่เพราะเงินเดือนหรอ คือทุกคนมาทำงานก็เพราะอยากให้เด็กได้ความรู้อยากให้เด็กแบบ มี อนาคตที่ดีขึ้นเงินก็ส่วนหนึ่งเขาก็ต้องกินต้องใช้ต้องกินข้าวเพื่อที่จะได้มีแรงมาสอนเด็ก
เออ
หนูแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เข้าใจพวกเราบ้างหน่วยงานเราเนี่ยก็เป็นหน่วยงานย่อยของหน่วยงานใหญ่อีกทีนึงซึ่งหน่วยงานใหญ่เนี่ยมันก็มีระเบียบที่เขาต้องทำตาม
เออแล้วคิดว่ามันจะมีผลกระทบไหมจากการที่เราออกไปไลฟ์แล้ว อาจจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เดือดร้อนมีคนไป
หนูว่ามีผลกระทบกับผู้หลักผู้ใหญ่แน่นอนทั้งที่ท่านก็ทำเต็มหน้าที่ของท่านแล้วเช่นใกล้ตัวหนูก็ผอ.หนูเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ทำเต็มหน้าที่แล้วแต่ว่ากลายเป็นว่าอ้าว ฉันมีความบกพร่องเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กับหนู <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีนะคะหนูก็มาทำงานเหมือนเดิม มา
แต่กลัวไหม
กลัว หนูก็รู้สึกว่าหนูไม่ต้องกลัวนะคะ
เงินมันก็ได้รับจัดสรรมาตั้งแต่เมื่อวานนี่วันนี้พรุ่งนี้ก็มันจะมาถึงเขต ตอนนี้ก็คือโรงเรียนก็ มันก็อยู่ช่วงสอนออนไลน์
ครับ
คณะครูก็อยู่ตามบ้านก็สอนออนไลน์ on hand กันอยู่ รายงานไปตามความจริงนั่นแหละว่า มันก็เดือดร้อนทุกคนเพราะว่าเงินเดือนมันก็ไม่ออกทั่วประเทศนั่นแหละครูธุรการ
ว่าถามจริงๆมันเป็นผลดีหรือผลเสีย
ผมยังตอบไม่ได้ครับตอนนี้แต่ผลกระทบเนี่ยมีแน่แต่ไม่รู้จะกระทบยังไงนะครับแต่ส่วนตัวแล้วตัวน้องกับตัวโรงเรียนก็คงไม่มีปัญหาอะไรกันหรอกว่าจะ
ในสายตา
เรียกมาพูดคุยกันอยู่จริงๆก็พูดคุยกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่า
ครับ
ก็ตำแหน่งนี้มันก็ทั่วประเทศนั่นแหละนะครับ